ลิเวอร์พูลเปิดตัวไฮไลท์ชัยชนะในเกมต่อแอสตันวิลล่า การแข่งขันที่เต็มไปด้วยการแสดงอัศจรรย์ของผู้เล่นทีมใจกลางทำให้ผู้เชี่ยวชาญและแฟนๆต้องการดูซ้ำ ตามที่เห็นใน All Red Video ลิเวอร์พูลได้กลับมาสู่การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอย่างร้อนแรงกับชัยชนะที่น่าทึ่งต่อแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ ซึ่งผลการแข่งขันเป็น สองถึงศูนย์ ในเกมที่มีผู้เล่นสองคนทำประตูในเวลาต่างๆของเกม โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ไม่พลาดที่จะทำประตูในเกมนี้ ซึ่งเป็นประตูที่สำคัญสำหรับทีม และผู้เชี่ยวชาญก็ต้องยกย่องว่าเป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยมขณะที่ไรอันเกรเวนเบิร์ดก็แสดงฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมด้วยการทำประตูในเวลาที่เหมาะสม สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ชมไฮไลท์ของเกมนี้ทาง All Red Video ขอเชิญชมภาพยนตร์การแข่งขันนี้ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามและเห็นความสนุกสนานของเกม ทั้งยังสามารถดูซ้ำได้ที่เว็บไซต์ของ Liverpool เอฟ ซี แต่ที่นี่ก็คือจุดที่มีความแตกต่าง การเข้าร่วม All Red Video จะช่วยให้คุณได้รับการเข้าถึงไฮไลท์เพิ่มเติมฟรีเดือน อย่าพลาดโอกาสที่จะได้ชมภาพยนตร์การแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจ และการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้คุณเข้าใจการเล่นของทีมลิเวอร์พูลอย่างละเอียด เข้าร่วมกับเราใน All Red Video ตอนนี้ และได้รับการเข้าถึงไฮไลท์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับการวิเคราะห์ที่ละเอียดอ่อน จากผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องอย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่รักฟุตบอลและลิเวอร์พูลเช่นกัน และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดการเข้าถึงไฮไลท์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และความตื่นเต้นนี้จะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การชมกีฬาที่ครบครันอย่างไรก็ตามการเข้าร่วม All Red Video ก็มีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การชมกีฬาที่ครบถ้วน และมีคุณภาพ ลิงก์ด้านล่างนี้จะนำท่านไปสู่ไฮไลท์ของเกม และเป็นการเชิญชวนให้ท่านเข้าร่วมกับเราใน All Red Video ทันที อย่าลืมแบ่งปันสิ่งนี้กับเพื่อนๆที่รักกีฬาด้วยนะครับ ลิงก์ที่เกี่ยวข้อง บ้าน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot liverpool dot com slash Standard Chartered เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot s c dot com slash n slash ชมไฮไลท์เพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส colon slash slash video dot liverpool dot com slash การแบ่งปัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash share slash share dot php question mark u เอช ที ที พี เอส colon slash slash twitter dot com slash share question mark url เอช ที ที พี เอส colon slash slash wa dot me slash question mark text เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot linkedin dot com slash feed slash question mark share active เท่ากับ true and text เอช ที ที พี เอส colon slash slash telegram dot me slash share slash url question mark url text e ศูนย์ b แปด a ห้า e ศูนย์ b แปด b สี่ e ศูนย์ b เก้า แปดสิบ e ศูนย์ b แปด a เจ็ด เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แปด อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม อี ศูนย์ บี เก้า แปด ซี อี ศูนย์ บี แปด เก้า อี อี ศูนย์ บี แปด บี เก้า อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า สองศูนย์สอง ถึง ศูนย์ ยี่สิบ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบเอ็ด อี ศูนย์ บี แปด และ อี ศูนย์ บี แปด เอ เอ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า อี ศูนย์ บี แปด บี หนึ่ง อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเก้า ยี่สิบ อี ศูนย์ บี แปด เอ เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด บี สอง ยี่สิบ อี ศูนย์ บี แปด แปด เอ อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ อี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ ห้า อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบเจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปด ซี อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้า อี อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบแปด อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบ อี ศูนย์ บี แปด เก้าสิบห้า อี ศูนย์ บี แปด บี สี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ หนึ่ง